วันนี้ทองผู้เฒ่าเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ มาชมขบวนแห่เปิดงานมหกรรมงานไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว และงานกาชาดของจังหวัดขอนแก่น วันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาชมขบวนแห่ของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น ในพิธีเปิดงานวันนี้ เชิญชมไปพร้อมกันครับ ขบวนแห่เริ่มต้นที่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ขณะนี้ขบวนแห่ของอำเภอต่างๆทยอยมาตั้งขบวน นำหน้าโดยขบวนเชิญป้ายนะครับ เทศกาลงานไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้โห สุดอลังการงานสร้าง
ขบวนแรกที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็สมพระเกียรตินะคะของขบวนเทิดพระเกียรตินะคะ
ถัดมาครับขบวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับนบนอบบูชาพระศรีสัตนครุฑครับองค์พระลับพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดขอนแก่น องค์จริงนะครับประดิษฐานที่วัดธาตุพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่นครับ
ซึ่งแรงบันดาลใจในขบวนแห่ในครั้งนี้นะคะจะเห็นว่าขบวนแห่จะเน้นแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประจำคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ รวมทั้งผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ศิลปวัฒนธรรมดีงามของเรา รวมทั้งซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดขอนแก่นที่โดดเด่นจริง ๆ เลยก็คือหมอลำค่ะ ตามคำเรียกร้องค่ะสนวรวุฒิค่ะเอาสิเว้าเล่ากันมาที่นี่สิเว้าเล่าเด้อพี่น้องเด้อหมอแคนมาพิธีกรสิบ่ได้ฟ้อนซะบ่มาที่นี่ ช่วงนี้เราก็ชมศิลปะพื้นบ้านอีสานงามๆเด้อมาที่นี่เด้อ
หลากหลายขบวนครับที่ตอนนี้ที่เริ่มเข้าสู่ในในบริเวณถนนหลักของพวกเรานะครับ
เอายาวจากหน่อยนะยาว
ท่านผู้เกียรติที่อยู่ข้างนอกนี่สามารถส่งกำลังใจปรบมือตามจังหวะได้ครับ
ฟ้อนได้เด้อพี่น้องฟ้อนได้ฟ้อนได้พี่น้องเอ้ย
มันบอกว่า เสียงแค้นบอสินนะครับเสียงที่ยังดังยาวเลยพี่น้องครับ
ยาวยาวไม่หัวใจได้เลยค่ะอาจารย์สอนเข้าเลยค่ะ
เริ่มต้นวันนี้ครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมครับ สิบสอง วัน สิบสอง คืนครับ
ค่ะรับรองมาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นแล้วอิ่มเอมไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมนะคะ เห็นความงามแล้วบัดนี้
ขบวนชุดผ้าไหมครับจากรากสู่โลกรากวัฒนธรรมแห่งการแต่งกายขอนแก่นนครแห่งไหมแฟชั่นดีไซน์นะครับ
ขบวนที่สามของเรานะคะ ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ รวมทั้งสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นนะคะ รวมทั้งส่วนราชการหน่วยงานองค์กรอำเภอทุกทุกทุกอำเภอนะคะ วันนี้มาจับมือกันร่วมด้วยช่วยกันในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมนะคะ ในจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ
ในชุดที่ท่านผู้เกียรติได้เห็นตอนนี้ครับ เป็นพี่น้องจากทุกๆอำเภอ ยี่สิบหก อำเภอ
อ่า
เห็นไหมครับ จังหวัดขอนแก่น ยี่สิบหก อำเภอนี่บ่แม่นหน่อยเลย จังหวัดขอนแก่นถือว่าเป็นจังหวัดขนาดใหญ่เลยครับ
อันที่เพิ่นเพิ่นว่าคนขอนแก่นหน้าตาดีนี่มันแม่นอีหลีเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีแต่ผู้งามๆหล่อๆไหมค่ะ อันนี้ทั้ง ยี่สิบหก อำเภอเลยติ
ใช่แล้วครับ
ป้าดเพิ่นจะแม่นอ่อนซ่อนเพิ่นเนาะต้องกราบขอบพระคุณทั้ง ยี่สิบหก อำเภอนะคะ ที่วันนี้มาร่วมสืบสานนะคะ ความเป็นจังหวัดขอนแก่นของเรานะ
ขอบคุณนะครับ สีสันอาภรณ์วันนี้หลากสีสวยงามมากเลยท่านผู้เกียรติเริ่มเก็บภาพถ่ายตั้งแต่บ่ายมาแล้วนะครับ ได้ร่วมถ่ายภาพนะครับ
ค่ะเรามีทีมงานด้วยนะคะ
นี่
เอฟ ซี เราเองนะคะ <laughs> จากทางสภาวัฒนธรรมนะคะ จังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ
ใช่ครับ สมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นครับ
อัน
โดยท่านนายกสมาคมด้านหน้าของพวกเราคุณแม่คนสวยผม
นั่งฝ่านั่งสวรรค์เลยเลยนี่โอ้ไม่ธรรมดานะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามงามดีเลยค่ะมื่อนี้
และตามมาด้วยครับ
ค่ะ
โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น
ขอเสียงนะคะโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น
นี่ เริ่มต้นได้ยินเสียงเข้ามาแล้วครับโยชวาทิตแมชชิ่งแมนครับ จากโรงเรียนเทศบาลวัดกลาง
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะทางคณะผู้บริหารนะคะบุคลากรนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกๆท่านนะคะ ได้จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ
เห็นไหมครับนะครับเครื่องแบบเครื่องแต่งกายนะครับสง่างามทุกท่าน องค์โยธวาทิตประกอบไปด้วยริ้วขบวนธงที่สวยงามครับ
เทศบาลนครขอนแก่นนะคะ สาวสวยหนุ่มหล่อนะคะ ที่สวมใส่นะคะที่ลายสดใสสวยงามนะคะ ซึ่งเป็นผ้าไทยผ้าพื้นเมืองของเรานะคะ
จากที่ไหนเชียร์หน่อย
จากไทยนอกค่ะ ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ โอ้
วัดกลา
ยเนาะอันคือมีแต่วัยรุ่นแต่ค่ะ
ง
สุดยอดที่ดีค่ะ ทุกคนสวมใส่ผ้าไหมทำไมผ้าไหมใส่แล้วก็สวยงามทุกคนเลยนะคะ
เย้
ป้าเดี๋ยวมานี่ตนาวัยรุ่นมาเลย
หมอแคนแจ้งหมอลำ
การผลิตหมอลำนะคะ โดยรถนะคะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว สมาคมท่องเที่ยวและไหมจังหวัดขอนแก่น บ้านสวยงามมากนะคะนำโดยท่านผู้นำเคียงข้างมากับสาวงามสาวสวยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งค่ะ
ครับกองประกวดมิสเตอร์ขอนแก่นนะครับจำนวน สิบสอง ท่านครับ
ค่ะมีนาย รัชรินนะคะ นายโกเมนนะคะ วีรนนท์กิติภูมิ วิศวะ สกอตธนกร นันทพงศ์และก็ชาญวิทย์นะคะ ซึ่งเป็นเพชรเม็ดงามที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะ เดินขบวนอย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ และสาวสวยของเราค่ะ นับสิคะกี่สีคะ <laughs> สวยงามมากนะคะ โอ้โหนะเอ้ยเอาฟอดน้ำกันฟอดน้ำกัน คนมาพูดกับพิธีกรนี่แหละ
มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่นครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นบริษัทเจพากรุ๊ปแอนด์บราเดอร์ภูเวียงชมรมคอสเพลย์และหมอลำไอดอล
พี่น้องชาวขอนแก่นเลย
ไทยราชผู้เจ้าพาอาแหลมภูฟ้า พ่อบุญถือเมชวลาเป็นผู้ยังสืบต่องานศิลป์ นอนนวินนำทาง นางรถนอนตอน
<laughs>
ยิ่งใหญ่อลังการสนุกสนานอย่างเต็มที่นะครับขบวนแห่ยังจะดำเนินการต่อไป พ่อผู้เฒ่าจะพาเที่ยวที่ไหนชมเรื่องอะไรอีกโปรดติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ